มากมายตามอำเภอตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆต้องขออภัยด้วยสวัสดีชาวบุญญาเกตจ้าขอหมายเลขหนึ่งนะจ้าหมายเลขหนึ่งฝากบอกที่ทำงานด้วยนะบอกเธอเธอพรุ่งนี้เลือกตั้งคูหาแปดโมงไปเลือกก่อนเข้าทำงานเลย สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีชาวก๋วยเตี๋ยวแม่หมูนะผมพิธานะขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคประชาชนจ้านี่โดนโดนฟาดเคราะห์ด้วยหัวไปรอบหนึ่งแล้วสงสัยเลือกตั้งคราวหน้าได้แน่นอน สวัสดีครับโอ้สวัสดีน้องว่าไงครับนายกรถแห่นายกว่าวมาแล้วเนี่ยไปเล่นว่าว ขอหมายเลขหนึ่งหน่อยนะจ๊ะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้พ่อให้ลุงหน่อยลูก บอกว่านโยบายการศึกษาอบจ
เล่นตัวเองก็ได้
หมายเลขหนึ่งสุดยอด เจ๋งเหลือเกินดีมากนะครับเข้าเขตวัดของงดใช้เสียงสักเล็กน้อยครับ สวัสดีครับลูกว่าไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
โอ้ยเด็กๆมา bye bye เต็มเลย
บ๊ายบาย ขอบคุณลูกใครชอบดูดราก้อนบอลบ้างนี่
<laughs> ยังไงฮะ เจอคนเล่นตัวเอง
สวัสดีครับขอหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งมาพรรคประชาชนอยู่เขตวัดเลยไม่ได้ใช้เสียงดังนะแม่นะขออภัยด้วยจ้ะ โอเคประกาศเขตเลือกตั้งนะเชิญ อ๋อพี่เบอร์หนึ่งครับพี่ขอบพระคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับขออนุญาตใช้เสียงต่อพรุ่งนี้คูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงนะครับพี่ครับเปิดตั้งแต่แปดโมงนะครับพี่เปิดตั้งแต่แปดโมง